อ้าวทำให้ใกล้ชิดกันไหมทุกคนมานี่มา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
พี่ไปอยู่นู่น
ขย่งได้ไหมขย่งจะดีกว่าไหม
พี่ออฟสูงแล้ว ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
บังบังมา
น้ำใครอ่ะ
โอ้บังอ่ะ
ขยับมานี่อีกสิเธอก็บังฉัน อะไรอ่ะ
ครับ
เริ่มพี่ออฟก่อนเลยอ่ะก็ได้ครับ
ก็ ยินดีกับทั้งสองคนด้วยครับที่วันนี้มารับรางวัลนะครับผมก็ ผมอายุเยอะแล้วครับวันนี้ผมอาจจะมามอบมาอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ครับ
เออ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ใช่เอ้ยไม่ก็ไม่ขนาดนั้นครับ
รุ่นใหญ่
ครับผม
อ่าถามไปค่ะได้รางวัลวันนี้เป็นวันดีของเราเลยเนาะ
พี่ไบร์ทของเรารางวัลอะไรครับ
ผมดีใจครับดีใจมากๆเลยครับรู้สึก เซอร์ไพรส์มากๆเลยที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะครับก็ จริงๆก็อยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานของในปีนี้แล้วก็ขอบคุณGMMTV ด้วยครับที่ support มาโดยตลอด
อืม
ดีใจมากๆ
อ้าวตู้ละคะ
อืม
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่ค่อยได้มางานเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้เจอ <laughs> พี่ๆแบบมากับพี่ๆด้วยก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่ให้เกียรติพวกเราทั้งสามคนมาร่วมงานนี้ค่ะ
เออ
อย่างไบร์ทเองวันนี้ก็เพิ่ง
ลุก
ครับ
แบบไปรับปริญญามาก็ต้องบึ่งมานี่เลย
เพิ่งรับปริญญามาเลย
เป็นวันดีๆครับวันนี้เป็นวันดีๆมากๆเลยเมื่อเช้าก็ได้เจอแฟนๆได้ ไปแบบ graduation รับปริญญาอะไรเงี้ยตอนเย็นก็ได้รางวัลที่เหมือนเป็นแบบเป็นกำลังใจในการทำงานเราต่อด้วยอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจะจดจำไปอีกนาน
ครับอืม
เมื่อเช้าพี่ออฟก็ไปแสดงความยินดีเนาะ
พี่ออฟก็ไปยินดีด้วย
ใช่ครับเมื่อเช้าก็เป็น F5 ครับผมเป็น 5 คนครับ
ครับ
เป็นกอย่า
ไม่น่าพูดเลยกู <laughs> ก็ไปแสดงความยินดีกับน้องครับแล้วก็รู้จักน้องมานานแล้วครับก็อยากไปให้กำลังใจเยอะๆครับเพราะว่าบางทีเขาทำงานหนักหรืออะไรแบบนี้เราก็
อืม
คือผมว่าทุกอย่างที่เขาได้มันน่าจะเยอะมากพอแล้วแต่กำลังใจผมว่าก็สำคัญเหมือนกันในการทำงานต่อไปอะไรเงี้ยครับ
เราบูมให้น้องไหมคะ
ไม่ไหวครับค่อนข้างปวดหลังแล้วครับช่วงนี้ครับ
เออ หรือมีของขวัญอะไรชิ้นพิเศษมอบให้กับน้องไบร์ทไหมครับ
เดี๋ยวมีครับ
อ๋อ
ครับของขวัญเดี๋ยว
มีคุยกันไว้แล้วฮะ
ใกล้ๆปีใหม่ครับเดี๋ยวจะให้เขาอย่างงาม
หมาย
ใช่ครับให้อย่าง
อ๋อ
ถึงว่าไบร์ทขอเองใช่
งาม
ไบร์ทขอเอง
ไหมว่าเอออยากได้อะไร
ให้รวบแบบรวบเลยแบบปีใหม่คริสต์มาสวันเกิด
รวบตึง
ใช่ครับ
รับปริญญา
โอ้
ให้รวดเดียวครับ
รวดเดียวเลยครับ
เจ็ดหลักเลยนะ
ถูกใจแน่นอน
เจ็ดละ
เจ็ดหลักไปเลย
เจ็ดหลักไหมพี่ออฟหรือแปดไปเลย
แค่ไม่ถึงครับประมาณ5ก็พอแล้วครับ
คุณค่าอยู่ที่ใจครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ
อันนี้เป็นของที่ request เองเลยไหมคะไบร์ท
นี่ครับเอง
เดี๋ยว
ผมจัดให้เองมากกว่าครับผมจัดให้เอง
เออ คือไปสืบมาแล้วว่ารู้ว่าไบร์ทต้องชอบพิเศษอันนี้
ชอบอันนี้ ชอบแน่ๆเอาอย่างนี้ดีกว่า
เป็นของใช้ของส่วนตัวของอะไรยัง
โอ้
เป็นของใช้ครับเป็นของใช้แต่ว่า
ไง
ต้องใช้ในที่ลับๆครับเอ้ยไม่ใช่
ที่ลับๆ
คืออะไร
ไม่ใช่ต้องใช้ในห้องใช้ใน
ที่ลับๆคืออะไร
เมื่อกี้มือทำ
ห้อง
น่ากลัวเหรอ
อะไรคะมือ
แบบเป็นหมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยผ้าห่มเพราะว่าการ
อ๋อ
เออ
พักผ่อนมันสำคัญครับ
อ๋อ
ดูมีความหมายดูมีอะไรนะ
รู้แล้ว
ใช่ครับ
เอออ่ะ พี่ตูไหมยินดีกับ ยังไงบ้างครับวันนี้
ยินดีกับพี่ไบร์ทด้วยค่ะ
เออ
โอ้โหจริงใจกันมาก
เพราะเมื่อเช้าไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าก็
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้เรามาเจอกันอยู่แล้วก็เลยยินดีด้วยทั้งรางวัลแล้วก็รับปริญญาด้วย
ครับ แล้วก็ยินดีด้วยกับรางวัล
ขอบคุณค่ะ
พี่ไบร์ทเรา
ครับ
สำเร็จอีกหนึ่งก้าวเนาะกับการรับปริญญามันรู้สึกภูมิใจหรือว่าอะไรขนาดไหนครับ
ครับ
แล้วตัวเองและครอบครัว
จริงๆจากใจเลยตอนแรกอะผมแบบ มันจบนานแล้วนะผมจบตั้งแต่ปี63นะครับแล้วก็
อืม
ตอนนั้นเราก็ภูมิใจกับตัวเองโล่งใจไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้พอเราได้เจอ ได้ใส่ชุดครุยจริงๆได้เจอแฟนๆหรือว่าได้เห็นแบบรอยยิ้มเห็นแววตาของแม่ของครอบครัวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันเป็นอีกก้าวอีกวันหนึ่งที่มันสำคัญมากๆในชีวิต
น้ำตาซึมเลยนะคะพี่ไบร์ทแบบพอเห็นภาพทุกคนมาร่วมยินดีกับเราเยอะขนาดนั้น
อืมน้ำตาซึม เยอะมาก
ไม่รู้ครับใส่แว่นดำอยู่ไม่อยากให้ใครเห็น
เฮ้ย
อ๋อ
เราเอาของกลับบ้านกี่รถบรรทุกคะ
ผมไม่แน่ใจเลยครับวันนี้มีคนจัดการให้ครับแต่ว่าเห็นแฟนๆแบบเตรียมของขวัญมาให้เยอะมากเลยครับดีใจครับ
อืมนอกจากนั้นวินก็ไปร่วมด้วยยินดี
โอ้ยมาเยอะเลยครับก็อย่างที่พี่ออฟบอกครับเรามีวินมียูนานี้ด้วยแกง F4 มีพี่ออฟ
เนอะ อืม
F5
ครับ
ครับผมแล้วก็
ไม่ไป
พี่เอา
มี
ครับ
ไป
ใช่ใช่
พี่จอร์จด้วยมีพี่จอร์จไปหาอะไรครับเพราะว่าจริงๆผม
พี่จอร์ด
ไม่ได้ชวนคนเยอะมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอดีมีเวลาน้อยอยากจะให้เวลากับครอบครัวแล้วก็แฟนๆแต่ก็ดีใจที่แบบพี่ๆสละเวลามา
เราจะไปฉลองกับครอบครัวไหมคะหมายถึงว่าทานข้าวอะไรอย่าง
ดีไหมครับพี่ไบร์ท
เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงวันเกิดเลยครับช่วงนั้นก็ล็อกคิวไว้สำหรับอยู่กับที่บ้านหลายวันเหมือนกัน
เงี้ย
อืม
ใช่ครับ
ปีใหม่เรามี plan ไปไหนกันบ้างเอ่ยปีนี้ทั้งสองคน
ปีนี้เหรอครับผมยังไม่มีเลยอ่ะผมว่าจะไปหลังปีใหม่ครับเพราะว่าคนเยอะไม่ค่อยชอบเจอคนเยอะครับอาจจะไปแบบ
เดี๋ยวชวน ครับผม
วันที่สองวันที่สามอะไรเงี้ยครับเราคนอื่นเขากลับมาก่อนอืม
ตัวลูกมีไหมครับปีนี้ปีใหม่แฟนของเรา
เออไม่มีเหมือนกันค่ะอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
<laughs> ประมาณนี้เพราะว่าไม่ชอบไปแบบเจอคน
ใช้เวลากับครอบครัวเนาะ
คนเยอะ
เยอะเหมือนกันช่วงปีใหม่
อืม
พี่ไบร์ทก็รอวันเกิดทีเดียว
ไว้ก็รอวันเกิด
ใช่ครับใช่เช่นกันครับช่วงวันเกิดเนี่ยอาจจะกินข้าวอะไรบ่อยแต่ว่าช่วงปีใหม่ปกติทุกปีผมจะแบบ สิงอยู่บ้านเงียบๆแบบว่าเหมือนอยู่กับตัวเองในช่วงปีใหม่ใช่ครับ
พักผ่อน
อื
โอเคค่ะ
แต่ขออนุญาตถามอย่างวันเกิดอันนี้มีโปรเจกต์พิเศษสำหรับแฟนคลับไหมคะ
ม โปรเจกต์อะไรพิเศษ
อ๋อจริงๆจริงๆมีแฟนๆทำโปรเจกต์ให้แล้วครับเป็นแบบเหมือนเป็นงานแสดงภาพมีร่วมประมูลภาพสำหรับ นำเงินไปทำบุญบริจาคในโครงการที่ผมสนใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในวันเกิดจริงๆถ้าจะมีอะไรพิเศษก็คงจะเป็น เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ครับคือจริงๆอ่ะผมจะปกติผมจะไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเลยใน IG ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ทุกๆปีผมจะมาไลฟ์เพื่อคุยกับแฟนๆปีละ1 ชั่วโมงเลยครับก็ถ้าเกิดใครว่างๆก็เรียนเชิญที่ IG อ่ะพี่ไบร์ทวีซีเดี๋ยวจะขึ้นด้านล่างนี้ครับ
ก็มา อ๋อ
โอ้โห ไลฟ์ด้วยได้ปะวะ
ความพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันจะประมาณไหนพี่ไว้นานๆมาไลฟ์ทีนึงครับ
อ๋อไม่มีอะไรพิเศษเลยครับเรียบง่ายครับก็นั่งคุยกันใครอยากคุยอะไรก็คุยผมจะร้องเพลงให้ฟัง
ครับ ร้องเพลงอ๋อ
มีอะไรก็ลองถามกันมา
อายุเท่าไหร่ล่ะคะสำหรับปีนี้
อยาก ปีนี้25ครับ
25 โอ้เบญจเพสพี่
โอ้เบญจเพ ส
ครับ
เข้าเบญจเพสครับยังเรายังหวั่นๆหรืออะไรไหมหลายคนแบบเชื่อ
ครับ อ๋อไม่ครับผมว่าผมมีเรื่องทุกปีอยู่แล้วครับผมว่าเดี๋ยวปีหน้า
อืม
มีเรื่อง
มัน ผมไม่คาดหวังว่ามันจะต้องราบรื่นตลอดปีแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมแค่อยากจะมีความสุขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
อื
เป็นอย่างนี้ดีกว่า
ม
แสดงว่าเราก็มีสติในการ
ใช้ชีวิต
พยายามอยู่ครับ
อืม
มีครับมีน้องผมมีแน่นอน
มี
มีครับมีครับมี
ครับ
แล้ว
น้องผมมีแน่นอน
ครับพูดเล่นครับพูดเล่นครับโจ๊กครับ
เออ
อ่า
อ่ะ
คืนนี้ใช่ไหมครับ 10 Year Ticket นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนก็เป็นเรื่องราวของวัยเด็กครับใน
นี่ครับครับ
EP แรกก็อยากให้ทุกคนแบบคอยติดตามเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยครับ
ก็ on air ทุกวันพุธแล้วก็พฤหัสค่ะ สองทุ่มครึ่งนะคะ ทาง GMM 25 ค่ะ ดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังได้ด้วย
อ๋อโอเคเข้ากันเข้ากันเข้ากัน
ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยครับ
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ครับผมงานนี้ผมตั้งใจมากๆอ๋อไม่มีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ขอบคุณมากที่พูด
อ๋อขอโทษครับผม
เอาตรงนี้สักนิดนึงของสามพูดแล้ว
อ่ะครับ
ให้พี่ไปพูดนิด
นี่มือของพี่
อ๋อ
นึง
ไบร์ทของงานพี่ไบร์ท
ฝากนะ
อ๋อครับก็
อ๋อของไบร์ทโอเค
ถ้าเร็วๆนี้เลยครับก็เดี๋ยว 24 ธันวานี้มีคอนเสิร์ต
โทรมาเล่าเพลง
Side by Side ครับสำหรับใครที่ ว่างๆหรือว่าอะไรก็จริงๆเรามี live stream ขายด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนมกรามีเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคนแน่นอนแต่ยังบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวรอติดตาม
โอเคขอบคุณสามท่านครับขอบคุณไบร์ท
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับอินเสิร์ต
ออฟช็อตอีกแล้ว